เรโนวอสวัสดีครับวันนี้มาพบกับวีโก้ปี 05 นะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ ตอนนี้เสียงหอบทำงานอยู่นะฮะ เสียงหอบโรตารี่นะฮะเบอร์ 6 นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โหมด A เลยนะฮะโหมดคันเร่งไฟฟ้าตัวออโต้ของเรานะครับ โอเค เร่งไวๆนะครับ นุ่มๆนะฮะโหมด A นะครับ เป็นออโต้นะฮะ กดอีกครั้งเป็นโหมด F นะฮะตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าตัว manual นะครับปรับมือนะครับ รอบไวๆนะครับ เบอร์ 3 ก็พอนะครับคันนี้ limit มานะฮะ เดี๋ยวมาดูควันนะครับ เรามีโหมดปิดควันนะฮะ เดิมนะ ควันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดปิดควันกันนะครับ โหมด S นะฮะคันนี้ตั้งไว้ที่เลข 9 นะครับ เร่งรอบไปที่ 4,000 นะฮะควันไม่มีนะฮะปิดอยู่ 100% นะครับผม อีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดเดินหอบนะฮะเมื่อสักครู่ฟังเสียงหอบไปแล้วนะฮะโหมดเดินหอบเรามีทั้งหมด 14 เสียงนะฮะ คันนี้ตั้งไว้ที่เสียงโรตารี่เสียงที่ 6 นะครับ โหมด U นะฮะเป็นโหมดล็อกรอบนะฮะ วิธีการใช้งานก็คือ กดคันเร่ง สมมติเราใช้รอบอยู่ประมาณสัก 1,000 2,000 นะฮะ เข้ามาเมนูโหมด U นะฮะ กด step หนึ่งครั้งนะฮะโหมด U จะทำงานนะครับ เดี๋ยวข่าวจะเป็นคันเร่งนะฮะรอบยังคงค้างอยู่นะครับวิธีการยกเลิกสัมผัสคันเร่งเบาๆก็ได้นะฮะหรือว่ากดที่ step ก็ได้นะฮะเดี๋ยวสัมผัสคันเร่งเบาๆนะฮะ เราก็จะถูกลดลงนะครับที่เดิมนะครับ อีกโหมดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นโหมดล็อกรถนะครับโหมด L นะฮะ วิธีการใช้งานนะฮะกด step สองครั้งนะครับ คันเร่งก็จะถูกล็อกนะครับเหยียบคันเร่งไม่ได้นะครับ ปลดล็อกก็ step สองครั้งนะครับ โอเค มาพร้อมโหมด Eco นะฮะโหมด E นะฮะ ประหยัดน้ำมันครับโหมดนี้นะครับแล้วก็โหมดกันลื่นนะฮะ กดอีกครั้งก็กลับสู่เมนู A นะครับคันเร่งไฟตัว Pro AI ของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ